สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
บรรยากาศตอนเช้า มื้อนี้เฮามาทางสวนน้ำค่ะพี่น้อง เฮามาทางสวนน้ำ มาอัปเดตสวนน้ำ อัปเดตทางสวนน้ำค่ะ สวนน้ำกำลังสิเป็นรูปเป็นร่าง กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างนะคะ หญ้าก็กำลังเขียว กำลังเขียวชอุ่ม กำลังสวยๆ ครับผม กำลังสวยๆ ครับผม ไปยัง ตรงนี้ก็เป็นหม่องถ่ายรูปแบบสวยๆ งามๆ เลยค่ะ ลางเทื่อเอฟซีเพิ่นมา เพิ่นก็มาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ จะเป็นหม่องถ่ายรูปแบบสวยๆ งามๆ อันนี้ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นน้ำฝนเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายออก ยังไม่ได้เปิด เพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายออก ข้างในก็จัดโต๊ะจัดหยังไว้แล้วเนาะค่ะ จัดโต๊ะจัดหยังไว้แล้วเรียบร้อย จัดโต๊ะไว้แล้วเรียบร้อย ทางพี้กะสวยงามคือเก่า สดชื่นเหมือนเดิม สดชื่น สดชื่นเหมือนเดิม ทางพี้กะเป็นสวนดอกไม้ สวนดอกไม้เข้าไปเป็นทางย่างเข้าไป นั่งถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะค่ะ นั่งถ่ายรูปถ่ายหยังกันแบบสวยเลย ถ้าพี่น้องเห็นอยู่จั่งซี้ พี่น้องก็จะบ่สวยปานใด ถ้ามาเบิ่งอีหลีสวยงามค่ะพี่น้อง สวยนะ งามนะ ตามโคนต้นไม้นี่ก็จะประดับประดาด้วยต้นไม้น้อยๆ เนาะค่ะ ประดับประดาต้นไม้เล็กๆ ตรงนี้เพิ่นก็จะประดับต้นไม้ไว้หมดทุกหม่องทุกบ่อนตามโขดหิน ประดับประดาสวยงาม เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศตอนยามมื้อเช้าค่ะ อากาศสดชื่น ลมวีวี เย็นเย็นจักหน่อยเนาะค่ะ เป็นลมสิเย็นเย็นจักหน่อย สดชื่น อากาศตอนเช้า นะคะ นี่ ตามโคนต้นไม้เพิ่นก็จะประดับประดาแบบสวยงาม แบบอลังการ <coughs> ประดับประดาต้นดอกไม้แบบสวยงามเลยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นต้นไม้ ทางนี้ก็จะเป็นต้นไม้ อู้ อากาศแบบสวยแบบงามเลยค่ะพี่น้อง อากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ อู้ ลมเย็นวีวี ลมเย็นวีวี ทางพี้ก็จะเป็นอากาศ ทุ่งนา ทุ่งนาข้าว ท่งนาข้าวเนาะค่ะ นาข้าว พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบ้านแสงทองยามมื้อเช้าเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำแน่เด้อพี่น้อง ไป
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะคะ